ผมตัดสินใจแล้ว ระหว่างเราคงต้องขาดกัน
ขอโทษนะ แต่ พอกันทีเถอะ
คงต้องพูดแล้วแหละ ลาขาดค่ะ
ก็แค่อยากจะพูดว่าบาย
พูดได้คำเดียว ไปซะเถอะ
เราจบกันนะ ลาขาด
ลาขาดกันไปเลย กับอะไรๆที่ผู้หญิงอย่างเราไม่จำเป็นต้องทน
ทำไมผมต้องบอกลาจากเธอล่ะ
ฉันรู้สึกอายทุกครั้งที่เป็นแบบนี้
เขาทำให้ฉันรำคาญถึงที่สุดอะ
เพราะเขาชอบมาเจอฉันแบบผิดที่ผิดเวลาตลอดเลย
ผมขาดความมั่นใจทุกครั้งเวลาที่เจอแฟน
สั้นๆเลย ผมอึดอัด
ฉันอยากจะซ่อนตัวเขาไว้ในมุมมืด
เพราะฉันไม่อยากให้คนมอง แล้วตัดสินว่าฉันเป็นคนแบบนั้น
เพราะรังแคไง
รังแคเหรอ
รังแค
ลาขาดจากรังแค
ลาขาดค่ะ
รังแคเหรอ ลาขาดกันไปเลย
รังแคไม่เจอกันอีกแล้ว แน่นอน
เราคงไม่ต้องมาเจอกันอีก